เอาคุณผู้ชมต่อเนื่องกันกับเรื่องของการกู้หนี้นอกระบบกันบ้างสาวคนหนึ่งมาร้องเพจสายไหมต้องรอดนะคะบางคนอาจจะบอกว่าทำไมดอกเบี้ยมันโหดขนาดไหนหรอไอ้วันละ100 200เนี่ยเด็กๆค่ะเพราะเธอคนนี้บอกส่งดอกวันละ 3,500 จากเงินต้น 200,000 กว่าบาทเธอบอกว่าเนี่ยพอไม่มีจ่ายนะเจ้าหนี้ก็โทรมาข่มขู่จะเอาชีวิตทั้งครอบครัวเลยแต่พอไปถามฝั่งเจ้าหนี้หนังคนละม้วนค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้กู้ฝ่ายนั้นมาหลอกให้เขาลงทุนอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูงสุดท้ายไม่ได้ค่ะโดนเบี้ยวนะคะความคืบหน้ากรณีสาวนักธุรกิจวัย 40 ปีไปร้องเพจสายไหมต้องรอดเธออ้างว่าถูกเจ้าหนี้เงินกู้ในจังหวัดอุทัยธานีข่มขู่ทำร้ายร่างกายเอาชีวิตครอบครัวแล้วจังหวัดอุทัยธานีพื้นที่ค่ะมือปราบมาเฟียนะคุณชาดาไทยเศรษฐ์ถูกไหมฮะแต่มันมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทีนี้เธอก็บอกด้วยว่าเธอไปกู้เงินกับคนในพื้นที่ลักษณะการกู้เนี่ยมีหลายสัญญาทั้งส่งดอกราย
ครับ
10 วัน 7 วันราย 5 วันแล้วก็มีดอกเบี้ยรายวันด้วยยอดเงินต้นเนี่ย 30,000 บาทส่งดอกวันละ 3,500 รวมยอดเงินต้น 200,000 บาทซึ่งที่ผ่านมาส่งดอกมาตลอด 3 เดือนรวมกว่า 940,000 บาทนะคะแต่พอ 2-3 วันขาดส่งก็ถูกโทรศัพท์มาข่มขู่เอาชีวิตครอบครัวค่ะ
ก่อนจะไปต่อเรื่องการข่มขู่คุณผู้ชมดูดีๆนะฮะยอดเงินต้นเท่าไหร่นะคุณนุ่น 200,000
ใช่ค่ะ
แต่ต้องจ่ายดอกวันละ 3,500 3 เดือนคือถ้าดอกเบี้ยมันเป็นไปตามมาตรฐานจริงๆน่ะโอเคมันก็อาจจะพอสมควรแต่3เดือนจ่ายไปแล้วจากเงินต้น 200,000 940,000 เกือบล้านแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ
940,000 ใช่ค่ะทีนี้ระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยเธอเองก็มีการโทรศัพท์ติดต่อไปยังเจ้าหนี้เปิดสปีกโฟนให้ได้ยินทั่วกันนะคะปลายสายเนี่ยเจ้าหนี้คือนายยะก็มีการพูดคุยเจรจาปรากฏว่าฝั่งนั้นข่มขู่กลับมาว่าเดี๋ยวกำลังจะไปหาที่บ้านเลยทำให้คุณเอกภพเนี่ยค่ะผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยต้องประสานไปยังหัวหน้าคณะทำงานของคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนี่แหละอยากให้มาช่วยแก้ปัญหาหน่อยแล้วจัดกำลังตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยลองไปฟังบรรยากาศช่วงเจรจามีการเปิดสปีกโฟนช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ร้องได้ไหมอย่าไปยุ่งกับครอบครัวพี่อย่าไปทำอะไร
เข้าไปอยู่ตอนนี้นะบ้านมึงอะ ไม่ได้ยุ่งหรอกกูเข้าไปเลยล่ะเดี๋ยวมึงก็รู้
แล้วพ่อพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยอะย่าก็ขอความเห็นใจหน่อยทุกครั้งตลอด
มึงเห็นใจกูปะล่ะ
พี่ส่งดอกเองมาพี่นับ
แล้วกี่วันแล้วมึงไม่ส่งมาแล้วเงินเท่าไหร่เนี่ย เงินเป็นแสนเนี่ยมึงจะมาไม่มีความสามารถทุกอะ
แต่นะวันที่หนูไม่สามารถชำระได้เขาไม่ฟังอะไรเลยคือแบบ ขู่เข็นจะเอาชีวิตอย่างเดียวเลย คือแบบคำว่าเหยียบหัวพ่อมึงแล้วยิง อย่างเงี้ยหนูรับคำนี้ไม่ได้อะค่ะ
เอาละเพื่อความเป็นธรรมต้องฟังฝั่งเจ้าหนี้บ้างนะคะนายปิยะหรือยะทองจันทร์เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะพร้อมกับภรรยาและเจ้าหนี้อีกหลายรายค่ะนำเอกสารหลักฐานการกู้ยืมเดินทางไปที่สภ.หนองฉางมีสลิปการโอนเงินครบเลยนะคะเข้าไปเพื่อชี้แจงกับตำรวจค่ะว่าสิ่งที่ฝั่งหญิงคนนั้นน่ะที่อ้างตัวเป็นผู้เสียหายไปร้องเพจสายไหมต้องรอดอ่ะไม่เป็นความจริง
ครับ
มันไม่ใช่การปล่อยเงินกู้นอกระบบตัวผมเองเนี่ยรู้จักกับฝ่ายหญิงผ่านโซเชียลมีเดียเธอชวนให้ผมมาลงทุนทำธุรกิจด้วยกันอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนดีไอเราก็ไประดมเงินเลยเอาญาติเอาเงินมาญาติคนไหนมีเงินมาลงทุนกันก็ทำสัญญากันไว้เพื่อความมั่นใจที่ผ่านมาเนี่ยยังได้ผลตอบแทนตามปกติปรากฏ1สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เสียหายหยุดไม่ส่งผลตอบแทนมาแล้วพอพยายามติดต่อไปทวงเงินต้นก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดจู่ๆไปร้องเพจสายไหมต้องรอดเฉยเลยลองไปฟังเพิ่มเติมจากนายยะหรือนายปิยะทองจันทร์ค่ะ
ครับ
ดอกให้เราเอง
ใช่ครับผมนี่มี
ใช่
แล้วการที่เขาเสนอให้เราเนี่ยเหมือนเป็นการร่วมลงทุนหรือว่า
หลักฐาน เหมือนกันทั้งร่วมลงทุนและกู้ยืมด้วยครับก็สัญญาร่วมลงทุนก็มีครับ
ใช่
ครับร่วมลงทุนทำอะไรเขาบอกไหม
เขาบอกว่าส่งออกอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้บางทีก็ส่งภาษาอังกฤษมาไฟภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้อ่ะ
ทางผู้กำกับสภ.หนองฉางเปิดเผยค่ะว่าจากข้อมูลของพ่อและพี่ชายของผู้เสียหายยืนยันว่าไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยนะคะคือทางหญิงคนนั้นเนี่ยออกจากบ้านไปหลายปีแล้วพอตำรวจไปตรวจสอบเรื่องที่เธอบอกว่ามีคนไปข่มขู่ครอบครัวปรากฏครอบครัวบอกก็ไม่มีนะคะ
ครับ
แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายก็เลยเอาละตำรวจก็มีหน้าที่จัดกำลังไปดูแลความเรียบร้อยให้ค่ะ
เวลาเรานำเสนอข่าวเห็นไหมคุณผู้ชมเราก็ต้องนำเสนอสองด้านเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพราะบางทีคดีมันก็พลิกนะฮะหรือก่อนหน้านี้เราเคยเล่าจำได้ไหมฮะกรณีคนบอกฉันมีเงินสดอ่ะ200,000จะเอาไปจ่ายคนที่เป็นเจ้าของรถบรรทุกก็ฉันเป็นเจ้าของอ่ะสุดท้ายคดีก็พลิกเหมือนกันฮะเพราะไม่มีอยู่จริงฮะลูกหนี้ที่บอกพร้อมจะจ่ายเงินสดคดีหลายคดีมันพลิกนะคุณผู้ชมดังนั้นฮะเราต้องฟังความให้รอบด้าน